สวัสดีครับมาพบมาพบกับครูเที่ยงนะครับมื้อนี้นะครับวันที่ 9 มีนาคมนะครับ2566นะครับ รีวิวคีย์บอร์ด Pastel Siamkey1 นะครับผมอันนี้ขาตั้งนะครับแถมไปให้นะครับผมแล้วก็หนังสือโน้ตนะครับผมหนังสือโน้ต นะครับอันนี้แถมเข้าไปในกล่องเลยนะครับผมอันนี้แล้วก็ อันนี้พิเศษนะครับเป็นสร้าง USB มาพร้อมนะครับ USB จังหวะได้จะเปิดให้เบิ้งครับผม มื้อนี้นะครับกะทิส่งไปนะครับที่ลาดกระบังนะครับจังหวัดลาดกระบังกรุงเทพมหานครนะครับผม การตามคำขอนะครับมื้อนี้สิมารีวิวก็คือวิธีการต่อเข้าลำโพงนะครับครูเที่ยงใส่ลำโพงเป็นตู้ลากนะครับล้อลากทั่วไปนะครับตู้ช่วยสอนก็ว่าได้นะครับ สาธิตการต่อนะครับหูแรกนะครับ อันนี้จะเป็น รูแรกนะครับจะเป็นอะแดปเตอร์เนาะอธิบายง่ายๆนะครับอะแดปเตอร์ แล้วก็จะเป็นแจ็คนะครับแจ็ค phone เล็กนะครับ 3.5 เนี่ยครูเที่ยงเตรียมแจ็คไว้ให้เบิ้งนะครับท่านใดที่อยากเอาไปต่อนะครับ นี่จะเป็นหัวแจ็คแบบนี้ นะครับผม อันนี้เพราะว่าตู้ลำโพงครูเที่ยงเนี่ยมันจะเป็นหูหน่อยนะครับ แต่ถ้าเขาเป็น ตู้ลำโพงเขาเป็นหูแจ็ค แบบขาวแดงกะเขาก็ใส่ ฝั่งหนึ่งเป็นแบบนี้นะครับฝั่งหนึ่งเป็นแจ็คน้อยนะครับ แต่ว่าครูเที่ยงนี่พอดีมันเป็นหูหน่อยเนาะข้างหลังเป็นหูหน่อยก็จะเป็นหูหน่อยกับหูหน่อยสองอันแบบนี้นะครับผม อันนี้คือแบบที่หนึ่งครับ ถ้าเขาเสียบหูแรกนะครับ เสียงคีย์บอร์ดที่บ่ดังเลยนะครับก็จะไปดังญี่ปุ่นนะครับเขาเรียกว่าแจ็ค phone เนาะแต่ถ้าเขาใส่หูที่สองนะครับเขาใส่แบบที่สองก็คือใส่แจ็ค คู่แดงขาวนะครับ แบบนี้นะครับ คู่นี้นะครับ เสียงคีย์บอร์ดเขาก็ยังดังปกตินะครับผม แล้วก็ อันนี้ใส่เป็นแจ็คอันนี้ไปเสียบสมมติว่าเขาเป็นเครื่องเสียงเนาะนะครับ เป็นเครื่องเสียงเขาก็สามารถใส่แบบนี้ นะครับ ไปเสียบลง mix ได้นะครับฝั่งหนึ่งเป็นแบบนี้นะครับนี่อันนี้จะเป็นแบบที่สองครับแจ็คแบบที่สองครับ หรือ ถ้าตู้เขาเป็น ขาวแดงแบบนี้นะครับเขาก็ใส่แจ็คแบบนี้สองฝั่งนะครับ ผมอธิบายง่ายๆเนาะ เดี๋ยวมาก่อนอื่นเข้ามารีวิวนะครับ เปิดเครื่องก่อนนะครับ ผมเช็คนะครับ อันนี้คือรีวิวนะครับ แกะกล่องนะครับ อันนี้เครื่องคือเปิดไปประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ เปิดไปครึ่งหนึ่งทีนี้มาลองใส่ นี่ลองเปิดฟังเสียง จังหวะเนาะ อันนี้คือจากลำโพงตัวนี้นะครับ แล้วก็เสียง เปลี่ยนเสียงเป็นออร์แกน นะครับอันนี้คือ มาที่นี่เราเปลี่ยนเป็นจังหวะหมอลำนะครับ จังหวะก็จะเป็น0 0 2นะครับที่นี่คุณเด็กลองเสียบแจ็คนี่เข้าไปเบิ้งครับ เสียบเข้าไปครับปึ๊บ นะสังเกตว่าเสียงคีย์บอร์ดมันสิบ่ดังครับ อันนี้คือเขาใส่สลับก็คือ ใส่ซ้อมในพร้อมนะครับเขาใส่หูฟังของโทรศัพท์ก็ได้ หรือใส่หูฟังแบบทั่วไปก็ได้ นะครับเสียบหูนี้ปุ๊บคนก็สิบ่ได้ยินเสียงนำเฮานะครับก็สิบ่อยากไรหู นะครับอีกฝั่งหนึ่งนะครับครูเที่ยงเสียมาเสียบอยู่ตู้ครูเที่ยงนะครับ ปึ๊บ แล้วมาฟังเสียงออกตัวลำโพงครับ เขาก็ปรับเอานะครับ ถ้าเขาเสียบหูนี้นะครับ ถ้าเขาเสียบหูแรกนะครับผม อยู่คีย์บอร์ดเขาบ่ต้องเปิดแห้งครับเขาเปิดแค่ประมาณ จะบ่ถึงครึ่งนะครับเนี่ยฟังเสียงครับนะครับ เสียงแน่นครับ มันก็บ่ได้เสียไรนะครับออกตู้ครับ นะครับ เขากับปรับเอาอยากได้เบสจะได้ยังเขากับปรับเอานะครับนี่ก็ยังจะลองเล่นเบิ่ง จะลองเล่นเบิ่งครับตัว finger นะครับใส่เบสเข้าไป นะครับ อันนี้คือเสียงผ่านตู้นะครับ เสียงผ่านตู้นะครับ สังเกตว่าเสียงมันจะมีความแน่นนะครับ จะมีความแน่นหนาขึ้นนะครับ อันนี้เขาสำหรับต่อตู้เนาะ หลายๆท่านถามผมมาว่าต่อลำโพงเราสิเป็นจังใดนะครับ นี่ครับเสียงประมาณนี้นะครับผม อันนี้คือต่อผ่านรูแจ็คโฟนนะครับผมมาที่นี่มาลองเบิ่งแบบที่2ครับ ว่ามันสิใส่ได้บ่นะครับพูดถึง ปึ๊บ นี่ถอดออกแล้วนะครับ ต่อไปใส่แจ็คแบบที่2เขาเรียกว่าแจ็ค รู RCA เนาะ RCA นะครับ นี่คู่นี้นะครับเข้ากับมาเข่าคู่นี้ นี่ มาเข่าแดงขาวนะครับขาวแดงตัวนี้นะครับ แล้วที่นี่แจ็คเนี่ย เข้าก็เอาไปเสียบกับตู้เข้าหรือเอาไปเสียบกับpower ไปเสียบกับเครื่องเสียงเข้านะครับ นี่เขาก็เปิดออกมา ปึ๊บนะครับ แต่ว่าตัวนี้นี่สังเกตว่า เสียงคีย์บอร์ดก็ยังดังอยู่ครับ อันนี้ดีสำหรับอีกอย่างดีครับสำหรับเขาอยากฟังเสียงคีย์บอร์ดเขาพร้อมนะเขาก็ปรับเสียงอยู่ตู้ขึ้น เห็นป่ะครับอยู่ตู้อ่ะอันนี้เสียงอยู่ตู้ก็ดังครับ เพราะไงว่านี่ผ่อนก็จะดังก็จะดับทั้งสอง ก็เกิดดังทั้งสองครับ แต่สังเกตว่าตัวนี้ครับ เสียงจะบ่ค่อย เสียงเร่งได้หลายนะครับปรับได้หลายนะครับเสียงบ่แตกนะครับเสียงสัญญาณจะบ่แตกนะครับ ฟังเสียงนะครับ นะครับอันนี้คือต่อสายสัญญาณนะครับผ่านแจ็ค RCA นะครับผม นี่ ต่อสายนี้นะครับผมนี่เขาต่อได้ นะครับสองรูปแบบนะครับต่อผ่านรูแจ็คโฟนก็ได้นะครับหรือว่าติดต่อผ่านแจ็ค RCA คู่นี้ก็ได้นะครับต่างกันก็คือถ้าต่อแจ็คโฟนเสียงอยู่ลำโพงเขาสิบ่ดังนะครับมันสิดังอยู่ เครื่องเสียงเขาหรือว่าอยู่ไอ้หูฟังเขาอย่างเดียวแต่ต่อคู่นี้ ลำโพงเขาก็ดังคือเก่านะครับผมอันนี้คือเป็น ที่ตอบคำถามเนาะนะครับที่ หลายๆท่านทำเข้ามานะครับต่อเครื่องเสียงต่อได้นะครับเสียงกะคือจังเข้าได้ยินกันครับ บ่ได้ขี้ไล่นะครับผมเบส คะแนนนะครับปรับเบสปรับแหลมปรับยังไงคือกันนะครับผม มาที่นี่ นะครับเดี๋ยวมาฟังเสียง จังหวะนะครับ อันนี้จังหวะอยู่ในเครื่องมีจังหวะอะไรบ้างนะครับหลายๆท่านได้ถามเข้ามาเนาะจังหวะก็สิไม่ประกอบด้วยโบเลโรนะครับลำเพลินลำซิ่ง นะครับลำภูไทยนะครับเขากด rhythm ก่อนนะครับเขาสิปรับเขาต้องกด rhythm ปรับจังหวะนะครับบวกลงมา คุณจะเริ่มจาก000เนาะเริ่มจาก000นะครับ อันนี้คือเสียงโบเลโรนะครับจังหวะโบเลโรนะครับเดี๋ยวเขาจะใส่ ต่อเครื่องเสียงให้ฟังนะครับ เวลา เพราะว่าเขาฟังเสียงผ่านลำโพงดูแล้วเนาะเขาเดี๋ยวลองฟังผ่านตู้เบิ่งว่าเสียงมันสิแน่นบ่นะครับมาลองฟังเบิ่งมาฟังเบิ่งว่าเป็นยังไง อันนี้เป็นตู้ธรรมดานะครับ ราคาบ่แพงนะครับ แต่ความแน่นก็ถือว่าโอเคนะครับผม นี่เขาเริ่มเสียงแรมขึ้นได้นะครับ ปรับเบสได้ แน่นนะครับ นี่คือเสียงเบสนะครับลองฟังเบิ่งนะครับว่าสิเป็นไง แต่ในที่ ต่อฝึกร้องเพลงอยู่บ้านนะครับต่อได้นะครับผมต่อเขากับตู้เขาได้นะครับจังหวะที่สองจังหวะภูไทย จังหวะภูไทยครับผม ต่อไปจังหวะลำซิ่งนะครับ002ลำซิ่งนะครับ โซโล่ ต่อไป003ลำซิ่งคือกันนะครับ เร็วขึ้นยังไง สังเกตว่าจังหวะครับสิมีเสียงคอร์ดเสียงอย่างครบนะครับผมเสียงคอร์ดเสียงแคนเสียงอย่างครบกันนะครับ อันนี้จังหวะภูไทยนะครับ004นะครับ005สามชาติคาราบาวนะครับ006ชาชาเหมือนกันนะครับ007ชาชา008ชาชาเหมือนกัน009ลำซิ่งนะครับ007 010ลำซิ่ง ดิสโก้นะครับ111 11นะครับจังหวะ11สกานะครับ012 013ลำเพลินนะครับมันมีหลายลำเพลินนะครับผม014โบเลโล อันนี้014เป็นโบเลโลอีกโบเลโลหนึ่งนะครับ015อันนี้โบเลโลกันนะครับ016ชาชาชา017ชาชาชาแล้วกัน018ชาชาชานะครับ019ลำซิ่งนะครับลำซิ่งลำซิ่งหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ ผู้ไทย นะครับ020นะครับจังหวะ20อันนี้ลำซิ่งนะครับ021ด้วยกัน022ลำซิ่งด้วยกัน023ลำซิ่งนะครับผมถึงจังหวะที่023คือจังหวะนี้นะครับหลังจากหันไปก็จะเป็นจังหวะทั่วไปนะครับจังหวะที่อยู่ในเครื่อง จังหวะคันทรียังก็ว่าไปนะครับนี่คือคร่าวๆจังหวะที่อยู่ในเครื่องที่เป็นจังหวะ อีสานนะครับผมที่เขาลงมาให้นะครับที่ทางบริษัทลงมาให้นะครับเสียงก็คือออร์แกน อันนี้คือเสียงที่0134นะครับหรือเขาจะเป็นเสียง นี่คือจังหวะเสียงซ้อนนะครับเสียงอื่น อย่าฟังเสียงพิณ เสียง พิณครับ อันนี้คือ036นะครับ036เสียงพิณนะครับเสียงขลุ่ยเสียงโหวต นี่03 133นะครับ133เสียงขลุ่ย131เสียงขลุ่ย นี่นะครับ0 1เสียงแคนนะครับ เสียงแคนจะมีอยู่2เสียงนะครับ เนี่ยเสียงแคนนะครับ128นะครับ เสียงอื่นนะครับเสียงเอฟเฟกต์ทั่วไปนะครับ เสียงน้ำเสียงเฮลิคอปเตอร์ เสียงโทรศัพท์นะครับ อันนี้คือเสียงในเครื่องนะครับ เสียงนก เสียงทะเล นะครับ เสียงกลองครับ นี่ เสียง นะครับหลายเสียงนะครับ หลายๆท่านก็อยากฟังเสียงแซกเนาะคุณยังก็รีวิวไปฟังหลายเทื่อแล้วที่ฟังเสียงแซกนะครับ อันนี้คือเสียงอัลโตแซกนะครับผม065นะครับ นะครับ065นะครับเสียงแซกก็อยู่ประมาณนี้ครับผม เสียงบลัดนะครับ นี่เสียงบลัดนะครับเสียงเครื่องเป่านะครับ เสียงทรัมเป็ต นี่เสียงแบบ ตื่นเต้นนะครับซาวตื่นเต้นหน่อย เสียงสตริง สตริงนะครับ สตริงก็จะมี2สตริง เสียงสตริงนะครับ 0ลองเลื่อนหาเบิ่งครับ เสียงหลายนะครับผม เสียงกีตาร์นะครับ กีตาร์ล็อก ครับ ลองไปเล่นเบิ่งนะครับผมแล้วกีตาร์เสียงกีตาร์คลีน นะครับเสียงครับ หรือว่าท่านไหนอยากเอาไปนะครับ เอาซาวไปเปิดนะครับ เมื่อกี้เป็นเสียง ผู้เรียนรีวิวเสียงกับจังหวะเนาะบัดนี้รีวิว USB นะครับ จังหวะที่ผู้เรียนเฮ็ดนะครับ นี่ตัวนี้นะครับเขาก็เสียบเข้าไปนะครับผม เสียบไปตรงนี้นะครับ นี่ช่อง USB ปึ๊บ เขาก็มาเปิดตรงนี้นะครับ MP3 on off นี่นะครับปึ๊บ เขาก็ลองเล่นเบิ่งนะครับ ซาวเพลงใดนะครับ เสียง ลองเล่นเบิ่งนะครับ นี่เขาเลือกเสียงอยู่ตรงนี้นะครับ เลือกเสียงอยู่ตรงนี้ นี่ นะครับ อันนี้คือซาวอยู่ลงศูนย์นะครับ กับปั๊บเขาก็เล่นประกอบไปได้นะครับ เขาเล่นประกอบได้นะครับผม เขาก็ลองเลือกเพลงทั่วไปเพลงต่อไปนะครับ มันจะมีซาวลงศูนย์นะครับผู้เขียนเขียนไว้นะครับหลายๆคีย์นะครับ หรือว่าอันนี้แบบฝึกนะครับซาซ่านะครับ นี่สำหรับผู้ฝึกใหม่นะครับ เอาก็ลองเบิ้ง จังหวะทั่วไปนะครับ เดี๋ยวจะมีซาวที่ครูเทียงเอาลงมาให้นะครับ นี่เขาก็กดลงไปนะครับเขาก็เลือก ใช้วิธีการ นี่คือซาวประกอบนะครับ ที่ครูเทียงลงมาให้นะครับแถมเข้าไปนะครับ ลองเบิ่งอันเจียงอีก2สัก3 นี่นะครับ ออกตู้ลำโพงครับเสียงว่าอะไรเสียได้นะครับ เขาปรับเร่งมองนี้นะครับ MP3 เบาดังเบาอยู่ตรงนี้นะครับ เห็นป่ะครับ เขาก็เพิ่มเทในเพิ่ม ฟังก์ชันนะครับการทำงานของเสียงคีย์บอร์ดเพิ่มขึ้นได้อีกนะครับ แต่ถ้าอยากเอาไปเปิดนะครับออกงานแห่น้อยๆนะครับเพิ่นมีเครื่องเสียงอยู่แล้วสิ เอาคีย์บอร์ดเครื่องนี้ขึ้นเสียบ USB นะครับรับงานแห่ได้นะครับ ลองฟังดู เล่นประกอบครับ ใส่สองฟังก์ชันพร้อมกันนะครับซึ่งเศร้าจังหวะนะครับ เสียงดีครับผมเปิด MP3 เสียงดีนะครับ ตีคอร์ดตีคอร์ด